สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาทำชามะนาวนะ เมนูแก้ง่วงยามบ่ายกันหน่อยนะครับ ชานี่ผมได้ใส่เข้าไปแล้วนะ แล้วก็ต้มไว้สักห้านาทีเรียบร้อยละอ่ะขั้นตอนนี้ก็คือมาเติมน้ำตาลครับ ใครชอบความหวานมากน้อยแค่ไหนก็เติมเข้าไปเลย ผมใช้สามช้อนชาพอนะครับสามช้อนชา แล้วก็ ชาที่ต้มไว้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อ่า ผมเอาน้ำแค่นี้พอนะครับ อยู่ประมาณเท่าไหร่นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร นะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ชายี่ห้อนี้ผมชอบมากเลยนะ มันหอมนะ ให้ดูสี สีออกมาเป็นไง สวยนะ ผมทำชามะนาว อากาศมันร้อนนะ แก้ง่วงหน่อย เมื่อคนน้ำตาลละลายเสร็จเทใส่เข้าไปเลยครับ ครับ นี่เห็นไหมเติมน้ำแข็ง ยังไม่เปรี้ยวก็บีบมะนาว บีบมะนาวลงไปเลยครับเรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว ชามะนาวนะทำเองง่ายๆครับ อยู่บ้านก็ทำกินเองได้นะ แก้ง่วง เดี๋ยวใครสนใจชานะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ เป็นชายี่ห้อนี้ หอมนะครับ อ่าโอเค ใครสนใจก็ตามเข้าไปกดสั่งซื้อเอามาลองชิม ลองทำเมนูชามะนาวกันดูนะ ผมว่าอร่อยเลยนะ อ่ะโอเคครับ นี่ไง นั่งทำงานกันตอนบ่ายเลย ชงชากันกินหน่อยนะครับ แก้ง่วง อ่ะโอเคครับ ลาไปก่อน เดี๋ยวไว้มีโอกาสทำเมนูอื่นๆ จะมาอัปโหลดให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ